ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้า
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่2สนับสนุนโดย
รู้เรื่องราว
เชนไดร้ท์
ทันข่าวบอก9เล่าสิบ เรื่องบันเทิงเรื่องการเรื่อง
สวัสดีครับ ผมทักษ์นรภัสสกุลทรงครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ ของ Smart MC Audition ครับ
สวัสดีครับในตัสนวพลอุปพงศ์รองชนะเลิศ Smart MC Audition ครับ
สวัสดีครับ โจจิรวัฒน์ศิริมนัสสัจจะรองชนะเลิศ Smart MC The Audition ครับ
สวัสดีค่ะ ขนมเค้กยานินมหิสรากุล The Winner Smart MC The Audition ค่ะ
และนี่คือผู้ชนะและรองชนะเลิศจากการประกวด Smart MC The Audition Season 3ครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยท่าโพสนะคะ
เชิญฮะ
สวยมากเลย
ถ้าโพสแรดมาก
<laughs> นี่ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับพี่พศนะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ว่ะคุณแม่เรียกคุณแม่
คุณแม่
เอาแล้วเอาแล้ว
นะฮะแต่ละคนบางคนเคยเล่นละครเล่นหนังกันอยู่แล้ว
เห็นหน้าเห็นตาอยู่แล้ว
อย่างคุณ
เคยเล่นครับ
เล่นละครเล่นหนังเกย์เยอะเยอะ เล่นหนังเกย์มากี่เรื่องแล้ว
เล่นหนังทางเฉพาะดีกว่าสองเรื่องครับ แล้วก็มีของประเทศเวียดนามที่จะเข้าฉายในเดือน ตรุษจีนนี้ครับของประเทศเวียดนาม
โอ
อย่างคุณเคยผ่านงานอะไรมาก่อนปะ
้
เป็นแค่พิธีกรของมหาลัยครับ
มหาลัยอะไรฮะ
มหิดลครับ
มหิดล
มหิดลอาจจะเป็นคุณหมอหรือเปล่าคะหรือไงคะ
ครับ เปล่าครับผมไม่ได้เรียนทางหมอเรียนด้านธุรกิจครับระหว่างประเทศครับ
เรียนด้านไหนคะ ธุรกิจโอ
อ๋ออีกห้นึ่งสาว
นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนางบอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นผู้ชายก็ได้
หล่อนชื่ออะไร
ชื่อในตัสครับในตัสนวพลอุปพงศ์
ชื่อจริงๆอ่ะตอนที่แม่ตั้งให้
ชื่อในตัสเนี่ยครับเพราะว่าคุณแม่ขายรถ
โอ้
มันเป็น
อ๋อ
speed ในตัวเครื่องยนต์นะครับ
โอ
ตั้งให้ดูมาดแมนหน่อยแต่พอได้รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรก็ชื่อว่าน้องมีมี่ค่ะ
้
น้องมีมี่
ชื่อในวงการคือน้องมีมี่
ใช่น้องมีมี่
นางบอกนางชื่อน้องมีมี่อ่ะหนึ่งเดียวคนนี้
นี่และ
ผู้หญิง
ค่ะ
เป็น The Winner ด้วยขนมเค
ค่ะ สวัส้ดีค่ะ
ก
ใช่ค่ะ ชื่อขนมเค้กยานินมหิสรากุลค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกที่เขาชนะเนี่ยด้วยภาษา
ค่ะ ก็ได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ
เห็นบอกว่าเก่งมากด้านภาษาอังกฤษ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ดู
สนใจเรียนตั้งแต่เด็กๆแล้วป่ะคะหรือไงคะ
ใช่ค่ะ ก็คือชอบภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ แล้วก็โชคดีที่คุณแม่ส่งเสริมให้เรียนภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติตั้งแต่เด็กๆค่ะแล้วพอเข้ามหาลัยใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
เข้ามหาลัยก็เรียนอักษรศาสตร์จุฬาด้วยเอกภาษาอังกฤษค่ะ
โอ
เป็นสาวอัก้ษรจุฬา
ใช่ค่ะ
เอกภาษาอังกฤษซึ่งคุณแม่ของเขาเนี่ยปลูกฝังการใช้ภาษาอังกฤษให้ลูกเขาด้วยกันให้เรียนกับครูฝรั่งเลย
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
ตั้งแต่เด็กๆสมัยประถมแล้วค่ะ ตั้งแต่ประถมป.1 เลยอะค่ะ
ตอนนี้ใช้ได้กี่ภาษาพูดได้กี่ภาษา
ใช่ ก็ตอนนี้คือจริงๆตอนมัธยมนะคะมปลายก็เรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยแต่อาจจะพอเข้ามหาลัยเราก็ไม่ค่อยได้ใช้มากก็เลยจะถนัดเป็นภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาฝรั่งเศสค่ะ
โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยไหนๆมาทั้งทีแล้วเนี่ยให้แนะนำเชิญชวนชาวต่างชาติมาชมบอก9เล่า10นิดนึงสิคะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะก็ Hello everyone, I am Kanom Cake and we are the Smart MC The Auditions. So I would like to invite all the foreigners to come here and visit and also watch this TV program. And you will all meet Pimodam and Pinuit, very gorgeous MC.
โอ
ดีแล้วฮะพี่ได้เริ่มเห็นพิธีกรให้มันไปเลี้ยงลูกเถอะฮะ
้
มันเอะอะมันคิดแต่จะเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกดีแล้วล่ะเนี่ยแหละครบเลยภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวนะคะ น้องไม่ได้เอาเลื่อยมาใช่ไหมลูก <laughs> ขาเก้าอี้พี่ยังอยู่
ทุกวันนี้เป็นผู้หญิงอย่างเดียวส่วน นายตั๊ด
ค่ะ
นายตัส
ธรรมะก็
ครับ
คือลองนี่คือ3คน
ใช่มีจริงๆมี 5 คนครับ
ทั้งหมดมี 5 คนครับ
อ๋ออะละลอง 4
The Winner หนึ่งใช่ค่ะ
สี่หนึ่งเป็นหนึ่ง
นายตั๊ดเคยทำงานอะไรมาก่อนหรือเปล่า
อ๋อ
เคยเป็นพิธีกรที่โรงเรียนธรรมดาเนี่ยแหละครับ
โรงเรียนอะไรลูก
โรงเรียน S-BAC ครับเป็นปวชครับ
ค่ะอ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วก็ฉายแววคือเราเห็นแววตัวเองหรือว่าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมีการประกวดนี้ไปเลยนายตัส
ถูกต้องครับเพื่อนมาเขย่าตัวเลยเธอเธอต้องไป
เออ
เธอต้องไปก็เลย
แล้ววูบแรกรู้สึกไง ไม่
รู้สึก
ฉันจะไปทิฟฟานี่
ถ้าร่างกายหนูผอมเท่าพี่เค้กเท่าพี่นุ้ยหนูก็จะไปแต่ บึกบึนขนาดนี้ก็เลยว่า มาในด้านพิธีกรของเราดีกว่า
ถ้าสมมติได้มีใครติดตามในทางโมเดิร์นไนน์ทีวีของเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ของ MCOT ของเราเนี่ยเราจะเห็นว่าคุณเนี่ยสามารถโชว์ได้2คนในร่างเดียว
หืม
ใช่
ไหนลองซิมดดำกับสุจีรา
สุจิระ
ก็ขึ้นมาพอดีก็ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ในตัส Talk to you ครับ วันนี้ไม่ได้มาแค่ในตัสนะคะน้องมีมี่ก็มาค่ะ มีสองบุคลิก
สองบุคลิก
ให้ไม่น่าเบื่อ
อ๋อที่บ้านขายรถ
ใช่ครับ
วันนี้คุณพ่อคุณแม่ดูป่ะ
สวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ไอ้ไม่บอกพ่อกับแม่เลยเหรอ
บอกไว้ก่อนแล้วครับ
แล้วเราเป็นอย่างนี้เรามีความสุขดี
happy มากครับเพราะว่าอยู่ที่บ้านก็ค่อนข้างลุยแล้วก็แบบว่าสนุกเวลาพูดคุยกับคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมีน้องชาย
มีน้องชายด้วยครับ
แสดงว่าเรามีแววพูดเก่งอยู่แล้วล่ะ
เป็นคนพูดมากพี่นุ้ย
เป็นคนพูดมากค่อนข้างพูดมาก
ก็อีกสองคนนี้น่าจะคุ้นเคย
ครับ
นี่คุ้นมากกว่า
คุณ
เอาน้องดีกว่าทำไมถึงอยากทำพิธีกรอาชีพอื่นไม่มีทำเหรอฮะ
อ๋อ <laughs> ไม่ผมคิดว่าส่วนตัวผมเนี่ยทำอย่างอื่นไม่น่าจะ work ครับก็ร้องเพลงเล่นดนตรีเต้นไม่ work เลยครับผมชอบการพูดการสื่อสาร
และใจจริงอยากเป็นอะไรพิธีกรหรือผู้ประกาศข่าว
พิธีกรครับพิธีกรเลย
ทำไมไม่หาอาชีพอื่นพิธีกรเหนื่อยจะตายเงินก็น้อย
มันรู้สึกมีความสุขในการพูดนะครับ
เหรออะไรคือสมมติคนรุ่นใหม่พวกพี่อาจจะมันอาจจะเก่าแล้วลูกสำหรับพวกพี่อาจจะอยู่มานานเกินแล้วพิธีกรรุ่นใหม่ควรจะเป็นยังไง
ควรจะเป็นยังไงควรโอ้เอาที่ผมคิดเลยนะควรจะเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดครับเพราะว่าคนเก่าๆเขาก็มีอยู่ในโลกนี้หมดแล้วเราจะไปซ้ำรอยเขาทำไม ใช่ไหมครับ เพราะว่า ผมพูดอะไรผิดหรือเปล่าหมายถึงว่าของเก่าเลยของเดิมเนี่ย
รุ่น
พี่เนี่ยเขาก็มากประสบการณ์เขามี character ที่ชัดอยู่แล้วเราไม่ควรจะไปเดินซ้ำเขาเราควรจะเป็น เดินด้วยรอยเท้าของเราเอง
นี่แล้วโจ้เป็นรอยเท้าแบบไหนสไตล์ของโจ้
รอยเท้า
ของในตัสนี่คือสองบุคลิกได้
ครับผม
สวยสวยด้วย
มากนะ อยู่ด้วยกันแล้วขนลุก
ปรารถนาให้เป็นตัวหนูเลย
เธอเดี๋ยวน่าจะมาจัดกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์หน่อย
ได้ค่ะ
พิธีกรไอดอลคือใคร
พิธีกรไอดอลเป็นพี่เอกกี้
ทำไมถึงชอบพี่เอกกี้
พี่เอกกี้ดูเป็นคนที่โวยวายเท่าไหร่ผู้ชายก็
เข้ามา
เข้ามา
เอาเธออยากเป็นผู้ชายเหมือน
แล้วก็พี่เอกกี้เขาแบบว่าจะมีมุม entertain ที่แบบได้ความรู้แบบชัดเจนอย่างเงี้ยครับ
น้องพัดนี่หว่า
ครับ
เคยผ่านงานพิธีกรมาก่อนป่ะ
เคยครับเคยทำรายการท่องเที่ยวมาครับของช่อง 5ครับ
ของทางช่อง 5
ใช่ครับ
แล้วอยู่ดีมาร่วมโครงการนี้ได้ยังไงฮะ
เพราะว่าอยากจะมาเข้าฝึกประสบการณ์เพราะว่าที่นี่เป็นที่สอนให้เรารู้จักการใช้ออกเสียงหรือว่าเป็นผู้ประกาศข่าวเป็นพิธีกรอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะเข้ามาร่วมลงโครงการด้วย
คือแสดงว่าผู้เข้าประกวดนี่ต้องมีการเข้าแคมป์อบรม
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็เลยได้ความรู้ด้านอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
อย่างน้องผู้หญิง
ขนมเค้ก
อยากเป็นผู้ประกาศหรือเป็นพิธีกรลูก
ค่ะก็ขนมเค้กนะคะอยากจริงๆอยากทำสองอย่างเลยเพราะว่าพิธีกรเราก็ทำมาตั้งแต่มัธยมมหาลัยตอนนี้นะคะก็เลยอยากทำพิธีกรด้วยแต่อีกอย่างหนึ่งที่อยากทำก็คือการเป็นผู้ประกาศข่าวค่ะเพราะว่ามันท้าทายเราก็รู้ว่าคือได้อบรมมารู้ว่าการทำผู้ประกาศมันยากมากมันต้องอักขระชัดเจนต้องมีความรู้มีคลังคำศัพท์ในหัวค่ะก็เลยเป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วก็อยากจะลองค่ะ
ในมุมมองของพวกคุณในตัดด้วย คิดว่าพิธีกรของยุค 4G จะต้องเป็นยังไง
ในตัสก่อน
4G คือต้องเห็นภาพที่ชัดเจนมากไม่ใช่แค่ว่าพอมือถือไมค์ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์มือถือไมค์ไฟสองหน้าปุ๊บคุณคือพิธีกรครับผมก็คือจะต้อง คือพิธีกรของเราก็คือมีรูปแบบเดิมอยู่แล้วคือสื่อสารให้ชัดเจนเนี่ยครับอักขระต้องถูกต้อง
เอาละฮะและเนี่ยคงจะเห็นน้องๆทั้ง4คนนี้นะฮะอีกหนึ่งกลุ่มศิลปินคุณภาพที่จะมาเสริมทัพให้กับ MCOT HD ของเรานะฮะขอบอกขอบคุณแล้วหวังว่าจะได้ร่วมงานกันนะฮะ
เดี๋ยวจะติดตามผลงานน้องๆเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณฮะ ช่วงหน้าตามคำเรียกร้องฮะพี่ปุ้ยพี่มนต์วันกับคุณตั๊กสิริพรคู่นี้เขาทำไมอยู่ด้วยกันตลอดเวลายายนุ้ย
เขาเป็นคู่ซีแล้วค่ะคู่ซีที่ดูแลสุขภาพค่ะ
โอเคฮะเดี๋ยวกลับมากันฮะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ